เอาเลยเข้าป่าเลย
หมด หมด ทุบหนักมากหมด
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้ก๊อฟมีป่ะ
ฮะ
ไอ้แก๊ปอ่ะ เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อยน้ำมันหมด
เอา
ลุงบุหรี่จุยเยอะครับขี่มา ฮะ มันเก่าอันใหม่น่ะ
เป็นใหม่
ขี่เล็ด
วันนั้นวันนั้นโทรศัพท์มันยังไม่เหลือเลย
เปียกทั้งหมด ที่ไปกันวู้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 เลยวะ อยู่ไม่ได้ละ
โอ้ยลุยครับรูปนิ่งตรงเนี้ยโคตรหล่อแล้วที่ถ่ายว่า
ไหนใช้ได้
นี่ใช้ได้ปะ
จะได้ จะได้งั้นแหละ
เอาเอาเอาตัวดำมาก็ได้
นี่ตัวนี้ใช้ได้
ตัวดำตัวนี้หมุนไม่ได้
ตัวนี้หมุนไม่ได้ เนี่ยนะ
ครับ
อ้าว
ฮะ
สมอถอนเนี่ยไอ้สมอถอยเนี่ย
น้ำขนาดนี้
ถอยไปไหน
ถามก่อน เออโดนตะวันเยอะแล้วมันจะมีสีเนี่ย
โอ้แล้วหลักลงหลักรอฝักตุกฝักตบไม่ติดใช่ไหมเนาะ
จะเหลือนะ ไหนต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อนละเก็บไม่ได้
โอ้ติด
เอาอย่างนี้ก่อนเว้ย ไม่ได้ ว่า ปลาแม่เนี่ย
กับมีแต่เศษไอ้นี่เนาะ
ไม่ได้ ใช่
ประกบติดเต็ม สลาย
โอ้โห งามเหอะ
ติดดีกันด้วย สลายไฟมาเนี่ย
โอ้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  สายขาดด้วยเนี่ย ขาด สายขาด
สายเนี่ยนะ
ตัวอะไรวะ
เมื่อกี้ไม่โดนอะไรขาดไปแล้ว น้ำแรงซะขนาดนั้น
ขอให้ขาดปลา
อันนั้นเหยื่อหรือ อะไรล่ะ
มันติดมันติด
จีน แมวขึ้นด้วยดูเป็นไงจะแข็งเลย
เอาไว้เป็นเหยื่อ โอ้ เสียหมออีกตัวอีกเนี่ยนู่นสายผมอยู่นู่นแค่หลักนู้นเนี่ย นู้นปัดมานี่แล้วอ่ะ ปัดเพราะอะไรอ่ะ เอาไป ฝุ่น
พุททุนอยู่นู่น
ไหลจากนู่นเลย